เกิบเออ จนเปลี่ยนเกิบเป็นหลายคู่แต่
บูมครับผมบูมครับผมบูมครับผมแชมป์ใหม่จ้า
ขอบคุณค่ะ
ต้นน้ำครับผมแชมป์ใหม่จ้า แข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์สี่สมัยรับเงินทุนจากเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยกลับบ้านไป สี่หมื่นบาท ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะได้เลย
ใจที่เธอทำลายมันบอบบาง
แชมป์ใหม่พี่ภูครับผมแชมป์ใหม่จ้า มินยาครับผมมินยาครับผมแชมป์ใหม่จ้า ครับจบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์เจ็ดสมัยรับเงินทุนจากเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยกลับบ้านไป หกหมื่นบาทขอบคุณครับเพียบ เอาแล้วจบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์แปดสมัยรับเงินทุนจากเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยกลับบ้านไป หกหมื่นห้าพันบาท ขอบคุณมากค่ะเค้ก เย้ดีใจนะ
อยู่ตรงนี้ อย่าจากไปไหน ให้ฉันดูแลรักษาใจจำเธอให้ดีได้ไหมช่วยอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ อย่าจากไปไหน ให้ฉันดูแลรักษาใจจำเธอให้ดีได้ไหมช่วยอยู่ตรงนี้ ไม่ต้อง